มาสวัสดีครับผม ไม่เคยขึ้นครั้งแรกเลยนะต้น ต้นนี้ มองหาแนวร้อนยากเลย ไม่เคยขึ้นและไม่เคยเจาะเลย ครั้งแรก อืมนึกว่าจะใช้ไม่ได้นะ แต่ที่ไหนได้ได้ ทลายที่แก่ในต้นเป็น ประมาณสิบห้าทลาย มีเว้า มองยากเลยตูดแตกเลยนะ ทำท่าอย่างนี้ไม่มี ร้อน มองยักษ์หรือมอง ร้อนใหญ่สวยซะด้วยนะ มองข้างล่างไม่รู้เรื่องเลย จะขึ้นไปข้างบนถึงจะรู้ มองล่างไม่รู้เรื่องเลยอ่อนหรือแก่หรือยังไงแน่ มองยักษ์แบบมองยักษ์ จะเป็นตาลไข่มั้งเนี่ย กะลา กะลา แบบจะเริ่มแข็งแล้วเนี่ย เล่นกันพักใหญ่เลยเงี้ย แต่ประเภทปอกเปลือกง่ายอะ เริ่มขี้ตะไคร่แล้ว เสียวมือเลย นึบนึบนึบ เอาใจยากเลยเงี้ย เนื้อแน่นเนื้อหนา สงสัยอย่างนี้จะใช้ได้มั้งเนี่ย ลอนเดียว นึกว่าจะแนวลอนไม่ได้เลย นี่ ลอนเดียวแนวลอนเดียว ปราด นึบนึบ สีนี้เลยใช้ได้ นี่ก็แนวลอนเดียว แรกนึกว่าจะมีมีลอนเนี่ยจะไม่ได้ใช่ไหม กลาวเรื่องเลย สองลอนมีสามลอนมี นอน ลอนเดียวมี ลอนเดียวไม่ธรรมดาด้วยนะ อืมทีนี้สามลอน มองยากเลย ต้องมีแววข้างหมวกนี้เลยเนี่ยได้ อือหือ หนึ่งสองสาม เดี๋ยวไปตานไข่อะ ไก่พัน ตาลไข่กลายพันธุ์ เดี๋ยวพอโดนฝนปุ๊บเปลี่ยนสีเลยเงี้ย และร้อนหนาด้วย แววอย่างเงี้ยเนี่ย แววอย่างงี้เลยเนี่ยมีแววนิดเดียวในตรงนี้ นอกนั้นไม่ได้แล้วแก่ ต้องรุ่นนี้เลยรุ่นรุ่นรุ่นลูกนี้เลยเนี่ย นึบนึบนึบ ได้ แต่เลยไปแววเลยไปวันนี้ไม่ได้เรื่องแล้ว แก่ เนื้อหนาด้วยรุ่นนี้ก็ยังได้เนี่ย แววสีเดียวกันเลย กลาดีด้วยนะรุ่นเนี้ย ถ้า แววเปลี่ยนและแข็ง ไม่แตกด้วยนะ แบบประเภทเล็มขายได้หมดเลยเนี่ย รุ่นนี้เลยได้ แต่ไม่ใช่รุ่นนี้ไม่ได้ แก่ ปอกเปลือกง่ายเลย เนื้อหนา ไม่เสียเปรียบ รุ่นนี้เกมเริ่มจางแล้วเนี่ยกะลา <coughs> กะลาขาวแข็งด้วยนะ เอาแน่ไม่ได้เอาแน่ไม่ได้เนี่ยตะวันขึ้นตะวันตกตาม ทิศเหนือทิศใต้ เปลี่ยนสีได้มองยากเลย เดี๋ยวขนมาเป็นแก่หมด แรกขนมาได้อย่างดีเลย ที่ไหนได้แก่ต้องเจาะดูก่อน สีนี้ก็ยังได้อยู่เพราะเนื้อหนาไง นึบนึบนึบ แบบปอกเปลือกง่ายไง ดูดูดูวิธีปอกเปลือก ต้องมีดบางนะ ถ้ามีดเหน็บนี่ไม่ได้แล้ว เพราะตาลเนื้อหนา เนื้อหนาไม่เอาเปรียบลูกค้าอย่างเงี้ย ทำอะไรกินได้ อืมปอกเปลือกแบบนี้เลย ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปสวัสดีครับ